ตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ถามว่ารับค่านายหน้าอย่างไรครับ ได้เลย หลายท่านอาจจะเพิ่งมาเล่น TikTok ก็ไม่รู้นะคะ ว่าเราจะได้รับค่านายหน้าจากการขายของบน TikTok Shop ทำอย่างไร ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำนะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและวิธีการดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะให้เรามาที่ช่อง TikTok ของเรานะคะ แล้วก็มาตรงตะกร้าสินค้านะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่นะคะ ตะกร้าสินค้าจะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะคะ หรือถ้าเราบอกว่าเราไม่รอ หนึ่งพัน คน เราก็สามารถเชื่อมตะกร้า TikTok ได้เลยนะคะ ได้เลย คลิปเจ้าแม่ไอทีได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ในช่องอาจจะกดดู ถ้าใครมีตะกร้าขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรากดที่ตะกร้าทีหนึ่งนะคะ มันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบแบบนี้ค่ะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบไปเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ค่าคอมมิชชั่นอ่ะ ดูนะคะ นี่เห็นไหมมีคนซื้อด้วยนะคะ มีค่าคอมมิชชั่นด้วย ช่องนี้ไม่ไม่ได้เปิดรับ แต่ว่าพอดีเอาถุงส้มนะคะ ไปใส่ไว้ การที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ คือการเอาสินค้าของคนอื่นมาอยู่ที่หน้าช่องของเราค่ะ นี่ ตลาดสินค้าคือการไปเลือกสินค้าของคนอื่นนะคะ เนี่ย อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเกี่ยวกับช่องเราเนี่ยไปกดมาเลย เทคนิคในการเลือกก็คือเลือกที่แบบ มีให้ค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แบบนี้ แต่ก็ต้องล้อไปกับไอเดียของช่องเรานะคะ ว่าคอนเทนต์เราเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นคอนเทนต์เราเกี่ยวกับสายมูเนี่ย ลองดูซิ เราอาจจะเป็นพวกแผ่นทองอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะ ลองดูนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นพวกสายมูแบบนี้นะคะ เออเอออ่ะสมมุติแล้วกันนะคะ สมมุติว่าเป็นอันนี้แล้วเรากดเพิ่มเข้าไปค่ะ นะ กดเพิ่มปุ๊บเนี่ย สินค้าจะมาอยู่ที่หน้าช่อง TikTok ของเราแล้วค่ะ อ่า เห็นไหมมาแล้วเนี่ย พอเวลาคน คนอื่นที่เข้ามาในช่องของเรานะคะ เขาก็จะมากดที่ตะกร้าแหละ เออ เขาก็เขาเห็นมีตะกร้าเขาต้องมากดดูแล้วว่าร้านเราขายอะไรบ้าง แล้วเขาซื้อสินค้าจากลิงก์ตัวนี้ผ่านหน้าร้านเรา กดสั่งตรงนี้เองนะคะ จ่ายตังเอง แล้วก็ของส่งไปเองโดยที่เราไม่ต้องแพ็คนะคะ เป็นร้านต้นทางเขาแพ็คแล้วก็ส่งไป เมื่อลูกค้ารับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นแบบเมื่อกี้ที่โชว์เลยนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะถอนค่าคอมมิชชั่นเราก็แค่มาดูตรงกระเป๋าตรงนี้นะ ค่าคอมมิชชั่นค่ะ เรากดเลย เสร็จปุ๊บเราก็กดถอนได้เลยนะคะ ถ้าอยากถอนเนาะ แล้วเขาก็จะให้เรากรอกเลขที่บัญชี นะคะ เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ใส่เลขที่บัญชีอะไรเลยเนี่ย ก็แค่มากดเพิ่มเลขที่บัญชีลงไปนะคะ เนี่ย ว่าจะโอนเข้าธนาคาร หรือจะโอนเข้า True Money ก็ได้นะคะ เนี่ย ก็มาใส่เลยค่ะ หลักๆคือเขาจะให้เราป้อนรหัสก่อนเบิกนั่นเอง ถ้าเราผูกกับอีเมลไว้ เขาก็จะส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลนะคะ รหัสหกหลักแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่ได้ผูกเบอร์ไว้ก็ไม่มีปัญหาเลย ก็กดถอนได้เลยค่ะ มาใส่เลขที่บัญชีให้เรียบร้อยก่อนกดถอนแล้วกันนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะได้รับเงินค่านายหน้าจาก TikTok Shop อย่างไร โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเดียวนะคะ เรามีมือถือทำคลิปลง เอาตะกร้าสินค้าของคนอื่นมาใส่ไว้หน้าช่องเรา มีคนกดสั่งซื้อผ่านหน้าร้านเราก็ได้เงินคอมมิชชั่นแบบนี้เข้ากระเป๋าเข้าบัญชีส่วนตัวของเราแบบสบายๆ ถ้าทำถูกต้องก็จะได้แบบโอ้หลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนทำได้นะคะ ง่ายๆเลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ที่กันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันด้วยนะคะ